สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางเกษตรในการลดต้นทุน เพื่อประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำสิ่งนี้ครับ น้ำยาบ้วนปาก น้ำยาบ้วนปากสามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ เพราะว่าในน้ำยาบ้วนปากทุกยี่ห้อจะมีมิ้นท์และความเย็น จึงสามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมในการใช้น้ำยาบ้วนปากสำหรับในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันได้แล้วครับ แนวทางเกษตรในการลดต้นทุน เรามีสิ่งไหนในบ้านของเรานะครับ เราก็นำสิ่งนั้นนำมาไล่แมลงศัตรูพืชได้ อย่างเช่น น้ำยาบ้วนปากแบบนี้นะครับ น้ำยาบ้วนปากซึ่งผมได้กล่าวไปแล้วว่า ในน้ำยาบ้วนปากจะมีมิ้นท์และความเย็น จึงสามารถไล่แมลงศัตรูพืชได้นะครับ เราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่า น้ำเปล่าประมาณ 1 ลิตร เราจะใช้วิธีการฉีดพ่นนะครับ โดยการใช้น้ำยาบ้วนปากประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ 1 ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับ ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้นะครับ เราจะต้องเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที ส่วนผสมสูตรนี้นะครับ ง่ายประหยัดรายจ่ายและเราไม่ต้องหมักเลยนะครับนำไปใช้ได้เลยในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ สูตรนี้นะครับ ใช้ในการไล่กำจัดแมลงศัตรูพืชได้ และยังป้องกันแมลงศัตรูพืชได้หลาย ๆ ชนิดนะครับ เพลี้ยถ้าไม่มีมดนะครับ เพลี้ยก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะว่ามดเป็นตัวการในการเกิดเพลี้ยนั่นเองครับ และหนอนที่เข้าทำลายต้นพืชนะครับ ลองใช้สูตรนี้ดูได้ครับ หนอนจะไม่มีแน่นอน เพราะว่าในการป้องกันแมลงนะครับ แมลงจะทำให้เกิดหนอน เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะครับ มีมิ้นท์และความเย็นจึงสามารถป้องกันหนอนได้ครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ทั้งความเย็นและมิ้นท์นะครับ ช่วยในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ดีเลยครับ ถ้าต้นพืชของเราโดนศัตรูพืชเข้ารบกวนแบบนี้นะครับ ใบพืชพุนๆแบบนี้เกิดจากศัตรูพืชเข้าทำลายนะครับ เราจึงใช้สูตรนี้ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้เลยครับ ในการใช้นะครับ เราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำและในการใช้เราจะใช้ทุกๆ 2-3 วัน ประหยัดรายจ่ายแน่นอนเลยครับ สูตรนี้ใช้ได้กับพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ ไม้ประดับก็สามารถใช้ได้นะครับ สูตรนี้มดแมลงศัตรูพืชไม่มีเข้ารบกวนเลยครับ พืชพันธุ์ทางการเกษตรที่กำลังติดดอกและออกผลแบบนี้นะครับ ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันนะครับ ได้ดีมากเลยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากสูตรในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช จากน้ำยาบ้วนปากผสมน้ำสูตรนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการลดต้นทุน ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ สูตรนี้ช่วยต้นพืช ลดแมลงศัตรูพืชเข้ารบกวนได้แน่นอนครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม สูตรในการไล่แมลงศัตรูพืชสูตรนี้นะครับ เป็นแนวทางเกษตรลดต้นทุน ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ เพราะว่าถ้าเรามีสิ่งไหน เรานำสิ่งนั้นภายในบ้านของเรานะครับ นำมาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้เลยครับ